มีศิลปินลูกทุ่งมืออาชีพมากมายครับจากทั่วฟ้าเมืองไทยที่พร้อมจะมาพิสูจน์ความเป็นเพชรที่เจิดจรัสบนเวทีเพชรคู่เพชรแห่งนี้ผ่านการแข่งขันจาก2โจทย์สุดท้าทายกับการพิชิต300คะแนนเต็มให้ได้เท่านั้น
บ้านอยู่บุรีรัมย์ อำเภอนางรองชื่อสกุลน้องสมปองปรีดา
ออสก็คือออส เพชรก็คือเพชรคุณเก่งมากครับ
ใจยักษ์ใจมารโบราณว่าท่องกันมาเนิ่นนานเสียแล้ว
เวทีลูกทุ่งแฟนลูกทุ่งจะต้องมาเป็นแฟนของเก่งชัชยะคนนี้อีกตรึมแน่นอนลูกจ๋า
หากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อคอยใจละลอยคอยหา
สัปดาห์ที่แล้วครับกับผลงานอันยอดเยี่ยมของทีมมิตรรักแฟนเพชรกับการพลิกเหลี่ยมเพชรที่ซ่อนอยู่ของตัวเองออกมาเพื่อพิชิต300คะแนนเต็มในทุกบทเพลงจนสามารถคว้าเข็มกลัดเพชรคู่เพชรอันทรงคุณค่าไปครองได้อย่างสมศักดิ์ศรีและในสัปดาห์นี้ครับพบกับเหล่าศิลปินยอดฝีมือจากทีมรุ่นใหญ่ร้อยรุ่นน้อยล้านที่พร้อมจะมาสั่นสะเทือนเวทีแห่งนี้ให้ลุกเป็นไฟอีกครั้งนำทีมโดยราชาเพลงรำวงระดับตำนานออส 4S เจ้าของบทเพลงคอยนวลที่สวนลำไย
ที่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย เก็บคนเดียวไม่ไหว ปีนี้ลำไยลูกดกจังเลย
เก่งทัชยะยักษ์ไทยสไตล์เสียงเป็นเอกลักษณ์เจ้าของบทเพลงหัวใจทศกัณฐ์
ฉันหัวใจที่เหมือนคนทั่วไป วันที่ถูกเห็นก็มีน้ำตาและยังหวั่นไหวกับคำล่ำลา
ศิลปินหญิงเสียงคุณภาพสุดาศรีลำดวนเจ้าของบทเพลงสวยไว้ก่อน
จะมีกินหรือไม่มีกิน ไม่เคยทวินเรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อนไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อน
และหนิมคนึงพิมพ์ศิลปินสาวสวยมากความสามารถเจ้าของบทเพลงหนูขอโทษ พวกเขาจะสามารถโชว์ความเป็นเพชรได้เจอจรัสแค่ไหนในวันนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเพชรคู่เพชร 300 รายการที่เราจะเชื้อเชิญศิลปินทุกยุคทุกสมัยครับมาสร้างผลงานเพลง featuring คู่กันแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบนเวทีแห่งนี้ครับผ่านโจทย์สุดหินครับที่ศิลปินต้องไปคว้า300มาให้ได้จาก3ท่านนี้นะครับคณะกรรมการทั้ง3ท่าน เริ่มกันที่อาโนตเชิญยิ้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่สุนารีราชสีมา และคุณครูสลาคุณวุฒิครับ
สวัสดีครับครู
อาโนตครับโจทย์หนึ่ง ที่ค่อนข้างจะเป็นที่ฮือฮาแล้วก็โอ้โหทุกคนชื่นชอบนั่นคือเรื่องราวของโจทย์เพลงลูกทุ่งผสมยุคร้องคู่กันทีนี้ศิลปินหลายคนอาจจะกังวลใจเอ๊ะมันจะทำยังไงดีจะเป็นยังไงดีทำยังไงจะให้ลงตัวครับกับความเป็นลูกทุ่งผสมยุคครับ
เอาความแตกต่างของคุณนั้นมาผสมผสาน สไตล์ใครสไตล์มันแต่ผสมผสานจาก1 บวก 1แทนที่จะเป็น2คุณสามารถทำ1 บวก 1ให้เป็น1นั่นคือสไตล์ของคุณง่ายๆเลย
ครับ
คุณจะผสมผสานกันอย่างไรให้ มีคำว่าลงตัวที่สุดครับ
อันนี้เขาเรียกวงดนตรีหรือเปล่าฮะเขาเรียกว่าวงดนตรีใช่ไหม
ไม่รู้ว่ากำลังจะฉีกใบกระท่อมกันอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ของเราแป๊ดสองแป๊ดนะครับผมและแน่นอนครับนี่คือวงดนตรีที่อยู่กับเราไม่ ยังพูดไม่จบเลย คุณผู้ชมครับและนี่คือวงดนตรีครับซึ่งมี เหนื่อยตั้งแต่หัวม้วนเลย
เอาเถอะผมว่าไปเอาวงแอปแต้มาแทนดีกว่าไป
โอ้โหอ่ะแนะนำเขาสักหน่อยละกันวงกลาดแบน อ่ะวันนี้ทีมของเราทีมนี้ต้องบอกว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆทีมนี้นะฮะพร้อมแล้วครับไปพบกับศิลปินทั้ง4ท่านครับ โอ้โหครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ แนะนำตัวก่อนนะครับ คนแรกครับอาออส 4S ครั
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บ คนที่สองครับโอ้คนนี้ก็เก่งสมชื่อจริงนะฮะน้องเก่งทัชยะครับ อีกหนึ่งสาวมากความสามารถครับพี่สุดาศรีลำดว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น และสาวสวยของเราครับน้องหนิมคนึงพิมพ์
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณจากหัวใจพวกเราที่ได้มีโอกาสตอบรับคำท้านะฮะแม้ว่าต้องมีการแข่งขันมีการให้คะแนนแต่ก็ไม่กลัวเลยใช่ไหมครับผม
ครับ ไม่กลัวฮะแต่ระแวง
ระแวง
วันนี้ดีใจมากตื่นเต้นมาก
โอ้เจอคณะกรรมการเรา
ครับได้เจอ ทิศไพวันมาเป็นกรรมการ
ไหนฮะ เดี๋ยว
อ่า
ครับสวัสดีครับทิศครับสวัสดีครับ
ออส ออสเดี๋ยวดูหน้านะ
นักคอมมาด้วยเหรอ
เอานะถ้าจำผมไม่ได้
ฮะ ครับ
คอยดูแสงนะนี่มันจะขึ้นอย่างเงี้ยทียิบเลย
โอ้
พี่โน้ตครับพี่ผมศรัทธาพี่มากผมรักพี่มากเลยพี่ตอบว่าผมไอ้น้องชายไอ้อย่างนั้นอย่างนี้นะพี่ให้กำลังใจผมมาตลอดนะรักพี่มากพี่โน้ตครับพี่โน้ตครับพี่โน้ตพี่โน้ตเชิญยิ้ม
คืน
อ๋อแดงได้ก็เขียวคืนได้
คืนได้คืนได้
นะครับผมโจทย์ครั้งนี้ละพี่โอ้ทั้งเพลงเดี่ยวเพลงคู่
ครับผม ก็ยอมรับว่าคราวที่แล้วว่าก็สบายใจเพราะมีโอกาสได้ร้องเพลงตัวเองด้วยค่อนข้างจะหนักใจนิดหนึ่ง
ครับผม
แต่ก็จะต้องพยายามทำให้ได้
ให้ได้นะ
ครับผม
พี่เก่งนี่ทุกครั้งที่มา ความประทับใจจากครั้งที่แล้วอสุรกายใช่ไหม
ครับ
มันเปลี่ยนไหมมันท้าทายเรามากขึ้นไหมฮะพี่เก่ง
โจทย์ท้าทายมากครับท้าทายทั้งโจทย์แล้วก็ท้าทายทั้งผลงานคราวที่แล้วครับคราวนี้มันเหมือนเป็นการแบบ ทำยังไงให้มันยังประทับใจคนอยู่เพราะคราวที่แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าอสุรกายเป็นกระแสตอบรับดีมากๆครับดีมากๆใช่ครับ
โอ้ เนาะ เหมือนทำของอร่อยให้กินแล้วอะ อยากกินอีกแบบอร่อยแบบนี้นะ
ครับ
พี่สุดาแล้วครับผมโอ้โหพร้อมขนาดไหนฮะการเตรียมตัวในครั้งนี้
ค่ะ ก็ทำการบ้านเยอะมากค่ะเพราะว่ามันเปลี่ยนคนละลุคคนละแนวเลย ค่ะแต่ก็พยายามให้ทำให้เต็มที่นะคะแต่ใจเกินร้อยค่ะ
ฮะ ฮะ ครับผมน้องหนิมโอ้โหครั้งที่แล้วสาวคนนี้ก็แรกๆอาจจะกลัวเกรงๆนะ
กลัวค่ะ
วันนี้แหละความกลัวมันลดน้อยถอยลงไปไหมจ๊ะ
ก็กลัวเหมือนเดิม
<laughs> ยากขึ้นไหมโจทย์ในครั้งนี้กับครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้วยากกว่าค่ะ
โอ
เพราะว่าเป็นเพ้ลงที่เราไม่เคยร้อง แต่ว่ารอบนี้มาร้องเพลงที่เราเติบโตมากับเพลงนี้ของแม่อยู่แล้วใช่ค่ะ
คุ้นด้วย
แต่ว่า
นะเข้าทาง
ก็มีความยากเพราะว่าเพลงในยุคเก่ามีรายละเอียดค่อนข้างเยอะค่ะ
ครับผมนะฮะอ่ะหัวหน้าทีมก็คือพี่ออสแน่นอนเลย
ครับผม
ชื่อทีมว่า
ชื่อเราก็คือ อะไรนะ
เดี๋ยว
หัวหน้าทีม
ตั้งกันมานานยังชื่อทีม
รุ่นใหญ่ร้อยรุ่นน้อยล้าน
ใช่ค่ะ
รุ่นใหญ่
ร้อย
รุ่นน้อย
ล้าน
ร้อยคือ
ร้อยคือร้อย
เต็มร้อย
เต็มร้อย
แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นน้อย
ล้าน
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ล้านเปอร์เซ็นต์
ใครคิดเนี่ย
ครับผม
คิดซะยากเลยคิดซะคนดูไม่อยากจะจำชื่อทีมนี้เลย พอๆกับยายกินลำไยน้ำลายยายใหญ่ย้อยอะไร ชื่อทีมนี้ทีมอะไรคุณสุนารี
อ่ะรุ่น
รุ่นใหญ่ร้อยรุ่นน้อยล้าน
เก่งเก่ง
รุ่นใหญ่ร้อยรุ่นน้อยล้าน
ถ้าเร็วไม่ได้แต่ช้าได้นะฮะอ่ะพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
โจทย์แรกของเราครับลูกทุ่งสลับยุคครับคู่ชายหรือคู่หญิงจะเริ่มร้องก่อนครับ ชายหรือหญิงฮะน้องหญิงนะน้องหนิมเริ่มก่อนนะครับแล้วก็มาพิสุดาแล้วก็เป็นคู่ผู้ชายนะครับสามท่านเชิญพักด้านนู้นเลยครับเชิญครับผม เคยมาคว้า300ไปแล้วนะ
ค่ะ
ครั้งนี้ก็ถือว่า
ก็
ไม่น่ายากนะ
ไม่น่ายากค่ะเพราะว่าคราวที่แล้วร้องเพลงช้าคราวนี้ก็จะกลับมาร้องเพลงเร็วในสไตล์ที่ตัวเองถนัดก็อาจจะดีขึ้น <laughs> เบาใจได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้เลือกเพลงอะไรคะ
เลือกเพลงสวยไว้ก่อนค่ะ ที่เลือกเพลงนี้นะคะก็เพราะว่า ชอบและรู้สึกว่าเพลงนี้ตรง character ของเราคือเราก็ชอบความสวยงามชอบเพลงสนุกสนานคือเพลงแม่ก็เป็นสไตล์เราอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่า เพลงนี้แหละเข้าถึงเพลงง่ายแล้วก็ present ออกไปได้ง่ายด้วยค่ะ ตอนที่รู้ว่ามาสลับยุคกับแม่สุดาศรีลำดวนใช่ไหมคะ <laughs> ดีใจค่ะเพราะว่าตอนที่เริ่มหัดร้องเพลงใหม่ๆตอนอายุ 13-14 อย่างเงี้ยเราก็เริ่มจากเพลงของแม่เนี่ยแหละค่ะเพลงนี้ก็เป็นหนึ่งในเพลงที่เราเลือกไปร้องทุกๆงานแต่ก็แอบเกรงใจนิดนึงว่าเอ๊ะจะร้องเพลงแม่ได้ไหมนะจะทำเพลงแม่เสียหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพอมาซ้อมร้องจริงๆอุ๊ยก็ไม่ได้ง่ายนะคือตอนเด็กเราอาจจะแบบก็ร้องไปอะไรเงี้ยพอแบบต้องมาร้องต่อหน้าต้นฉบับอะเราก็ต้องใส่รายละเอียดให้มันมากขึ้นกว่านั้นก็เพิ่งมาค้นพบว่าอุ๊ยเพลงยากเหมือนกัน <laughs> เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายค่ะ คนดูก็จะได้เห็นเพลงสวยไว้ก่อนในเวอร์ชั่นของหนิม <laughs> เป็นนักร้องยุคใหม่ที่เราก็จะมีสไตล์การร้องของเราแบบหวานๆอีอะมีหยอดบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ลองฟังดู หวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะคะ
ขอกำลังใจจากต้นฉบับหนะครับพี่สุดาครับ
ถ้าส้มมั่นใจนะคะตามที่เห็นการซ้อมกันหลายๆอย่างคือน้องหนิมคล้ายๆสไตล์ของส้มตั้งแต่ตอนที่ดังใหม่ๆ
ครับ
สไตล์ออกสวยเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมั่นใจในตัวเองสูงอะไรประมาณนี้ค่ะ เพลงสวยไว้ก่อนทำให้เต็มที่นะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมพร้อมไหมครับน้องหนิม
พร้อมค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับการแข่งขันของทีมนี้กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับกับบทเพลงนี้ครับสวยไว้ก่อนเชิญครับ
นี่หนิม เดี๋ยวฉันจะออกไปทำธุระข้างนอก กลับมาบ้านต้องสะอาดเรียบร้อย แล้วอย่าให้ฉันรู้นะ ว่าเธอหนีออกไปเที่ยวเล่นข้างนอก
ค่ะคุณนาย
นิมเสร็จหรือยังอ่ะ พวกฉันรอนานแล้วนะ
อุ๊ยแป๊บนึงเดี๋ยวฉันขอสวยก่อน จะมีกินหรือไม่มีกิน ไม่เคยทวินเรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อนไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อน คนอื่นยังไงไม่ทราบแต่ฉันต้องสวยขนาบสวยปลั่งกระทั่งนอนออกจากบ้านไปไหนมาไหนจะใกล้หรือไกลสวยไว้สวยไว้ก่อนไก่งามนั้นก็อยู่ที่คน คนงามนั้นก็อยู่ที่แต่งถึงรถจะติดฝนตกฝนแล้งเศรษฐกิจจะแห้ง ห้วย มันก็ต้องสวยไว้ก่อนจะมีกิน หรือไม่มีกินไม่เคยทวินเรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อนไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อน อยากงามต้องตามแฟชั่นสีเล็บสีละวันแฟชั่นต้องมาก่อนเปรียบต้นไม้ขาดใบกิ่งก้านลมพัดทั้งวันก็ไม่มีวันพริ้วอ่อนไม่รวยแต่ฉันก็สวยไม่เลิกไม่ work ก็พอมีแววเพราะเรามันสวยมั่งแล้ว ใช่ไหม ให้สวยตาไว้ก่อนจะมีกินหรือไม่มีกินไม่เคยทวินเรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อนไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อน อยากงามต้องตามแฟชั่นสีเล็ เล็บสีละวันแฟชั่นต้องมาก่อน เปรียบต้นไม้ขาดใบกิ่งก้านลมพัดทั้งวันก็ไม่มีวันพริ้วอ่อน ไม่รวยแต่ฉันก็สวยไม่เลิก ไม่ work ก็พอมีแววเพราะเรามันสวยมั่งแล้ว ใช่ไหมา ให้สวยตาไว้ก่อน จะมีกินหรือไม่มีกิน ไม่เคยทวินเรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อน ไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อน
โอ้ย
อะไรนะ
คุณนาย
ฉันเนี่ยนะก็คงต้องเล่นแล้วล่ะ อะไรพวกเธอ จำไม่ได้เหรอเวลาเจอกันเราทำไงกัน เข้ามากอดฉันเลยมาเข้ามากอดฉันเลยมา
โอ้ย ไม่เผื่อเลยนะพาน
เผื่อด้วยค่ะขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วยนะจ๊ะ เชิญไปทางไหนจ๊ะ
เอากลับมาทำหน้าที่ก่อน แหมจะตามเข้าไปเลยนะคะพี่พาน
น่ารักนะฮะโอ้โหเป็นโชว์ที่แบบสนุกสนาน
ค่ะ
เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อย
เนาะ
วิ่ง
โอ้โหเขาต้องเปลี่ยนชุดปุ๊บแล้วก็ ปุ๊บเลยอ่ะโอ้โห
แต่สนุกดีค่ะ
สนุกนะ
ค่ะ
พี่สุดาครับเวอร์ชันนี้เป็นไงฮะสวยไว้ก่อน
เพลงนี้มันต้องเป็นประมาณนี้อยู่แล้วสไตล์เซ็กซี่ความสวยมั่นใจเพราะเราสวยอยู่แล้วเราต้องมีความมั่นใจด้วยอะไรประมาณนี้เราทำได้ดีค่ะ
ทำไงฮะเวลาเซ็กซี่แบบเวลาสวยของลักษณะพี่
ก็ต้อง โพสไอ้น้องก็ทำได้น้องหนิมทำสิจ้า โพสสิจ้าโพสสิจ้าเซ็กซี่อ่ะ เห็นไหมเห็นไหม
แม่โยนอะไรให้
ไปได้ไปได้ทำได้
แค่นี้ใช่ไหม
ฮะ
แค่นี้ใช่ไหม
ครับผม
สุนารีอะไร
ขอดูพิสูจน์
แหมมาให้รูดเสาเลยนะคะ แม่ ส่งมา
เรามาดูคะแนนก่อนร้องจบนะครับ คะแนนก่อนร้องจบอยู่ที่299คะแนน หายไป1แต้มนี่คือก่อนร้องจบนะฮะเดี๋ยวหลังจากนั้นมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรจะมีเพิ่มหรือไม่นะครับ มาฟังเสียงจากคณะกรรมการครับพี่สุครับผลงานเพลงแรกของทีมนี้สนุกสนานไหมครับ
โอ้โห ชอบมากเลยค่ะ ถ้าไม่ใช่สุดาก็ต้องเป็นหนิมจริงๆเลยลูก มันเป็นการลงตัวที่ไม่ได้พยายามอะหรอก วันนี้ไม่มีอะไรติเลยถึงแม้จะมีช่วงหนึ่งสะดุด นิดนึงเรื่องจังหวะแม่ไม่ได้คิดว่าเป็นความผิดของหนูนะแม่คิดว่าวงกลัดแบน
วง
ตียังไงขัดขานักร้องได้เมื่อกี้
ครับผม
<laughs> แต่มันมีจุดที่มันดีมาก
ค่ะ
คือถ้ากดเขียวกดแดงถ้ากดแดงแล้วต้องคืนเขียวไม่รู้เท่าไหร่เลย ถ้ามันสามารถกดเขียวเพิ่มได้เรื่อยๆนะเพราะจุดที่หนูทำได้ดีมันเขียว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 เลยอย่างนั้นอ่ะมันต้องอย่างนั้นเลยอ่ะมันถึงจะคุ้มค่าจริงๆวันนี้สมบูรณ์แบบมากลูกจ๋าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมโอ้โหนี่คือเสียงจากคณะกรรมการยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ มาลุ้นคะแนนกันนะฮะคนแรกของทีมนี้จะคว้า300ให้ทีมได้หรือไม่นะครับ
ค่ะ
ก่อนร้องจบครับคะแนนอยู่ที่299คะแนนหลังจากนั้นจะได้กี่คะแนนครับ ผลงานของน้องหนิมครับสวยไว้ก่อนจะคว้า300ไว้ก่อนได้หรือไม่ครับคนแรกของทีมนี้นะครับเท่าไหร่ด
300เก็บไปก่อน 300 300
ี ขอคะแนนครับ300คะแนน
เสียงพี่อาดีใจขนาดนั้นเลย
<laughs>
300นี่เสียงใครคะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ดีใจขนาดนั้นเลยฮะพี่ออสครับผม
โทษฮะ
ฮะ
อ๋อหัวหน้าทีมค่ะหัวหน้าทีมก็เลยออกหน้าออกตาค่ะ
ทั้งทีมนะฮะ อ๋อโอ้โห300คะแน
น้องดีใจมากๆ
ขอบคุณค่ะ
น ต่อไปเป็นคิวพี่สุดาครับเชิญครับน้องหนิมพักก่อนนะคะ เรายังอยู่ในโจทย์แรกนะครับลูกทุ่งสลับยุคครับจับคู่มานะฮะแล้วก็ร้องเพลงสลับยุคกันคนละ1เพลงเพื่อคว้า300คะแนนนะครับผม แม่น้องเขาเปิดได้สวยงามนะพี่
ค่ะ
เห็นพอตอนน้องร้องนี่พี่ก็นะ
นึกถึงตัวเองตอนที่ดังๆตอนที่แบบเพลงนี้ดัง
นึกนะมัน พอมีภาพนี้มันแวบเข้ามาไหมว่า
แวบเข้ามาเลยค่ะนึกถึงตัวเองแบบทุกอย่างแบบปลื้มเพลงจะได้กลับมาดังอีกครั้งหนึ่ง
เห็นแบบบรรยากาศ ใช่พี่มันติดหูด้วยแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยจังหวะด้วยเรื่องราวของเนื้อเพลงต่างๆนะครับอ่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้คิวของเราแล้ว
ค่ะ
จะต้องเลือกเพลงในยุคของน้องหนิมพี่สุดาเลือกเพลงอะไรมาครับวันนี้
โอ้ ผู้สาวขี้เหล้าค่ะ
ผู้สาวขี้เหล้าพี่สุครับเลือกมาแล้วฮะผู้สาวขี้เหล้าครับ
สาวขี้เหล้าของน้องเมจิราพรนะคะ
ค่ะ
เพลงนี้ก็ถูกสร้างขึ้นเมื่อ 2560 นะครับเป็นเพลงที่หลายคนรู้จักแล้วก็พี่ว่ามันไม่ไกลตัวส้มเลยจริงๆ
นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
พี่ว่าส้มทำได้ เพราะเขาเป็นสายมันสายห้าวสายแบบสายดุดันเพราะฉะนั้นมันลงตัวกับหนูอยู่แล้วสบายๆใส่ความเป็นส้มไปเลยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
น่าสนใจนะกับบทเพลงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมาฟังเพลงนี้กันพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาเพชรคู่เพชร300ครับ
ค่ะ